นกหวีดดินเนี่ยนะครับก็เกิดจากช่างปั้น ดินเผาต่างๆนะครับที่ทำเป็นของใช้พอเขาสังเกตว่ารอบๆบ้านมีนกอยู่เขาก็เลยทดลองปั้นของเล่นที่เป็นนกดินเผาเนี่ยนะครับจากนั้นใส่กลไกข้างในมี กลไกที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของเสียงครับแล้วเด็กเป่าดู วิธีเล่นนะครับ ก็ ถ้าเรายังไม่เติมน้ำเนี่ยเราเป่าไป ก็จะเป็นเพียงแค่เสียง เหมือนกับเสียงนกร้องธรรมดา ยังไม่มีคลื่นเสียงเท่าไหร่แต่พอ เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ พอเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับเสียงมันก็จะเปลี่ยนก็คือทำให้มีการสั่นสะเทือนเป็นคลื่นนะครับเสียงก็จะเป็นคลื่นมากขึ้น